โน้มนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ ไมค์มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคน
ไมค์มาแล้วค่ะคุยได้เลยค่ะ
ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมตอนนี้
ชัดเจนค่ะ ชัดเจนค่ะ
วันนี้มีอะไรพิเศษไหมให้มาสเตอร์ วันนี้เดี๋ยวเราน่าจะ อาราธนาศีลแล้วก็ว่าศีลกันใหม่สักรอบนะ เพราะว่า
มีคน
อาจจะมีบางคนที่ศีลอาจจะพร่องไปบ้างนะ แล้วก็มา ทำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
2 วันกับสมาทานสักอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
สมาทานบ่อยๆนะ
ค่ะอ๋อได้ค่ะ ได้ทำเลยเนาะ
ก็ดีเผื่อว่าเรา พร่องไปข้อใดข้อหนึ่งนะก็จะได้มา ตั้งใหม่ได้ตั้งใหม่ได้กันไว้กันไว้
แล้วก็เผื่อว่าเพื่อนๆที่ว่ายังไม่ได้วันนั้นก็ร่วมกันเนาะมาสเตอร์ จะมีหลายๆคนที่ว่าร่วมบวชเพิ่มด้วยค่ะ
ก็ เอาไง อาจารย์จะ
ให้อาจารย์พูดเลยไหม
คือตอนนี้ก็ในแต่ละวันก็ให้ทุกคนเนาะ
ค่ะ
เจริญสติให้มากกันแหละนะ
ค่ะ
เรื่องของสติก็ ทำงาน ด้วยความว่างนั่นแหละนะ
ค่ะ
ทำงานด้วยความว่าง ว่างจากความโลภโกรธหลงทั้งหลายนะว่างจากอัตตาตัวตน
ค่ะ
MSR นะ
ค่ะ
ทำงานด้วยความว่าง เรื่องของการเจริญสติก็ อาจจะถ้าเกิดสติมันขาดไปมากๆเรารู้สึกว่าสติเราไม่ดีเลยก็ ถูมือ อะไรก็ได้กำมือให้อะไรก็ได้ให้รู้สึกตัวให้มีความรู้สึก นะสักแต่ว่ารู้เลยนะ ให้มีความรู้สึกเข้ามาเท่านั้นเองนะ อันนี้ ก็ สมาทานศีลกันสักหน่อยนะ ลองเนี่ยทำก็ต้องว่าไป
ค่ะเพื่อนๆโน้มนอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์แล้วก็ น้อมจิตน้อมใจว่าพร้อมๆกันเนาะกล่าวพร้อมๆกันนะคะ
ใครศีลท่องก็กล่าวให้ดังๆ
ใครศีลพร่องก็กล่าวให้ดัง
ตอนพูดศีลนั่นนะ
ๆค่ะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ดีงาม ถือว่า เราได้ว่ากันใหม่นะสมาทานกันใหม่ตั้งต้นกันอีกทีหนึ่งตั้งต้นกันใหม่ ก็มีบางคนนั่นแหละนะที่ไปพร่อง บ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร แล้วถือว่าเรามีความตั้งมั่นที่จะทำอาจจะมี มันพร่องด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีนะบางครั้งมันก็มีไปบ้าง
ค่ะ เออมาสเตอร์ เขาเล่น เขาเล่นลอตเตอรี่กันได้ไหมคะ
เป็นได้ทำไม
อันนี้ได้ปกติเนาะโอเค
ก็มีสติดิมีสติ
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
ก็มีสติ
ถามเผื่อไว้โอเคค่ะ เล่นเล่นใต้ดินอะไรงี้ได้ปกติเนาะแต่เล่นแบบมีสติเนาะ
แล้วเห็นมันแล้วก็เห็นมันไปตามความเป็นจริง
อ่าโอเค โอเคเล่นได้
อย่าไปยึดติดมันมากมายอย่างเงี้ยมันก็อย่าไปยึดอย่าไปอะไรมันมากแค่นั้นแหละ
ค่ะ
นะ ถือว่าเป็นกีฬาสมาบัติใช่ไหม
ค่ะ เล่นกีฬาสมา
เล็กๆน้อยๆ ก็ ตอนนี้ก็ถ้าพวกเรา เข้าใจในเรื่องของรูปนามนะขันธ์ห้าว่ามัน ไม่เที่ยงนะมัน ไม่ใช่ตัวตนนะเป็นมายา
ค่ะ
ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็สำคัญ นะ ถ้าพวกเราก็จะได้ รู้ตื่นใช่ไหมเบิกบาน
ค่ะ
ในจิตในใจนะหัวจิตหัวใจเรานะ รู้ก็คือรู้ความจริง ตามรูปนามขันธ์ห้าว่า มันไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขาร ทุกอย่างคือเกิดดับบังคับไม่ได้ไม่มีอยู่จริง
ค่ะ
แล้วก็ คำว่ารู้ก็คือนั่นแหละรู้ตรงนั้นนะ ก็ตื่นจากความหลงนั่นแหละหลงในมายาทั้งหลาย นะหลงในภาพมายาหลงใน รูปนามนั่นแหละ ที่มันเป็นมายาใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าเรา ไม่หลง เราก็ถือว่าเป็นผู้ตื่น ก็ถือว่าเรามีสติบ่อยๆนะ ตื่นบ่อยๆ คำว่าเบิกบานนี่ก็หมายถึงว่า จิตปราศจากเครื่องร้อยรัดอันนี้เราเคยได้คุยกันเนาะ จิตปราศจากเครื่องร้อยรัดเนี่ย คือจิตเดิมแท้ประภัสสรไง มีก็มีคำพูดนะเดี๋ยว จิตเดิมแท้นั้นประภัสสรแต่เพราะ อุปกิเลสจรมาอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็มีกิเลสเนี่ยนะ มาห่อหุ้มจิตให้มัวหมองไง จริงๆแล้วจิตเดิมแท้น่ะ ประภัสสรอยู่แล้ว ทีนี้ วันนี้พร้อมกันยังได้ ให้สมาธิกันสักหน่อย
ได้ค่ะได้ พร้อมค่ะ
ก็ ทำใจให้สบายๆ ก็ อย่าให้ค่าสิ่งที่ผ่านมา ก็เหมือนทุกครั้งนะที่เราจะนั่งกันนั่นแหละ แล้วก็ตั้งสติ สมาธิให้ดี เดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะ บอก ลองถูมือดูอ่ะลองถูมือดู ก่อนนะก่อนนั่งลองถูมือดูดิ พอถูแล้วรู้แบบซื่อๆรู้ว่ามัน มีความรู้สึกเกิดขึ้นอ่ะรู้สักแต่ว่ารู้อ่ะ ก็ วันนี้มาสเตอร์จะถือว่า พวกเราหลายๆคนนะเข้าใจ รูปนามขันธ์ห้าไตรลักษณ์ นะ อริยสัจสี่ต่างๆนะเราก็ได้ ร่ำเรียนกันมาพอสมควร เรียนรู้กันมาพอสมควร นะตอนนี้เราก็จะ เน้นไปในเรื่องของทางโลกุตระนะ โลกุตระเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของจิต ล้วนๆนะเรื่องของจิตใช่ไหม จิตเดิม จิตเดิมแท้นะ โลกิยะเนี่ยมันยังมี ตัวมีตนนะมีร่างกายใช่ไหม นะ เป็นเรื่องของรูป โลกิยะเนี่ย คือเขาเรียกว่ารูปธาตุกับนามธาตุนั่นแหละ รูป นี่ รูปธาตุเนี่ย ที่จริง คือรูปมันก็เป็นธาตุได้ถูกไหมรูปก็เราถือว่าเป็นธาตุนั่นแหละรูปธาตุไอ้คำว่ารูปธาตุเนี่ยก็คือสสารใช่ไหมสสารที่มันมี ไอ้ธาตุดินน้ำลมไฟเข้าไปก็เป็นรูปธาตุ คำว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ไปกำหนด ให้สสารอันนั้นน่ะ แข็ง อ่อนใช่ไหม ร้อนเย็น หรือว่า เคลื่อนที่ไหลเวียนประมาณนี้นะ ยึดเกาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องของธาตุที่ไปกระทำ ในสสารนั้นๆถือว่า ไปกระทำในรูปธาตุนั่นแหละ ก็มีนามธาตุคำว่าธาตุเนี่ยคำว่าธาตุเนี่ยเขาใช้เรียกกัน คือสมัยก่อนนะในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านน่ะ คือไม่สมัยก่อนวิทยาศาสตร์ยังไม่มีใช่ไหมไอ้ธาตุ108อะไรต่างๆที่เราเรียนกันนะตารางธาตุนะอลูมิเนียมนะ ไอ้ โมลิบดีนัมอะไรต่างๆคาร์บอนหรือว่าเป็นออกซิเจนไฮโดรเจนนะไนโตรเจนอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็เป็นธรรมธาตุที่มันมีอยู่ก่อนนั่นแหละ แต่ว่า ไอ้ธาตุทั้งหลายเนี่ยเป็นธาตุที่ ถ้ามันไปผสมกันเมื่อไหร่นะมันก็ถือว่าไม่ใช่ธาตุเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัย ไปผสมกันนะ ถ้ามันมีเกิดการผสมกันเมื่อไหร่อย่างเช่นออกซิเจน นั่นเป็นธาตุ ไฮโดรเจนก็เป็นธาตุแต่พอไฮโดรเจนกับออกซิเจนไปผสมกันปั๊บมันกลายเป็นน้ำ ใช่ไหม ไฮโดรเจน2ตัวออกซิเจน1มันกลายเป็นธาตุเป็นน้ำไป เนี่ยคำว่าน้ำนี่ก็ถือว่า เป็นน้ำนะเป็นน้ำเป็นสสารขึ้นมาแต่ว่า น้ำเนี่ยมันก็จะมี น้ำนี่ก็มีความแข็งได้ถูกไหม น้ำก็มีความแข็งได้มีความ ที่มันไหลเวียนได้ นะ ถ้าน้ำมันแข็งก็คือ เหมือนน้ำแข็งเนี่ย มันก็มีธาตุดินใช่ไหม มันหนักไปทางธาตุดิน อันนี้เราต้องเข้าใจนะในเรื่องของธาตุ แต่ว่าเธอบอกทุกคนน่าจะเข้าใจนะ ตอนนี้ ในลองถามดูที่มันไม่มีใครไม่เข้าใจเรื่องของธาตุบ้าง
ธาตุดินน้ำลมไฟ
ธาตุดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟเนี่ย ใครที่ไม่เข้าใจ ธาตุดินหมายถึงอะไรลองให้พิมพ์มาดูนะ เพราะเรื่องธาตุนี่มันก็สำคัญอยู่นะเพราะมันอยู่ในเรื่องของรูปถูกไหม ในรูป อยู่ในเรื่องของรูปนะ
ดินในร่างกายของเราเนี่ยนะมาสเตอร์
เนี่ย
อ่าฮะ
ดินน่ะที่จริงมันไม่ใช่ก้อนดินก้อนหินหรือว่าเป็น ตัวเป็นคือมันก็คือสสารน่ะที่ธาตุเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งเนี้ยมันแข็ง เราถือว่าเป็นธาตุดิน อ่อนก็เป็นธาตุดินใช่ไหม ก็ดินน้อยดินมากอะธาตุดินน้อยธาตุดินมาก
อ่า
มันเป็นลักษณะของธาตุแต่มันไม่ใช่เป็น
ถ้ายกตัวอย่างในร่างกายก่อนได้ไหมล่ะคะแล้วค่อยยกไปที่เก้าอี้หรือโต๊ะอะไรเงี้ย
ร่างกายเอาสิ่งอะไรที่แข็งแข็งถือว่าเป็นดินแล้วกันเป็นธาตุดิน
อ่า ค่ะ
ถือว่ามันมีธาตุดินเยอะ ความเป็นดินน่ะเยอะ ใช่ไหม แต่ในน้ำก็ไม่ใช่ว่าไม่มีดิน มันก็มีดินอยู่ถูกไหม มันมีเป็นสสารที่เป็นดินอ่ะมีแต่ว่ามันหนักไปในทางที่
อ๋อ
ความแข็งอาจจะน้อย
หมายถึงว่าถ้ายกตัวอย่างเช่นเลือดอย่างเงี้ยเนาะโลหิตโลหิตโลหิตอะตอนมันแห้ง
โลหิตโลหิตก็มีเป็นดินถูกไหมล่ะ
พอมันแห้งมันก็จะเป็นแบบเป็นแผ่นๆได้เนาะ
มันก็มีเม็ดเลือดอยู่ใช่ไหมก้อนแข็งๆมันก็มีส่วนอ่ะมันก็มีที่เป็นดินใช่ไหมเป็นส่วนที่เป็นดินมี
อ่า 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 อ่าอ่า
แล้วในเลือดก็มีธาตุน้ำ
อืม อืม
แล้วก็มีธาตุลมด้วย การที่มันไหลเวียนเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานั่นแหละมันคือลม
อืม
เนี่ย ใช่ไหม
อ่าใช่จับเนื้อเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เนื้อไงมันก็มีทั้งน้ำทั้ง
ส่วนธาตุ ร้อนเย็นนี่ก็คือ ธาตุไฟเนี่ยก็คือร้อนเย็นใช่ไหม
ความร้อนในร่างกายนะคะ ความร้อนในร่างกาย
ร้อนเย็นนั่นแหละ ทีนี้
คราวนี้คราวนี้อย่าง
ความร้อน ความเย็น
คราวนี้อย่างเช่นโต๊ะนะคะอย่างเช่นโต๊ะนอกตัวเราแล้วอันนี้ในตัวทุกคนเข้าใจแล้วเนาะ ในตัวเข้าใจแล้วเนาะดินน้ำลมไฟในตัว
โต๊ะคือสสาร ใช่ไหม เป็นสสารชนิดหนึ่งเป็นสสาร เป็นสสารนี่สสารเนี่ยโต๊ะมันแข็ง ได้เพราะว่ามีธาตุดิน ใช่ไหม
แต่ในธาตุดินก็มีน้ำเอิบอาบด้วยมันถึงทรงตัวใช่ไหมคะที่มัน
มันแข็งได้เพราะมีธาตุดิน มีน้ำไปเกาะกลุ่มให้เป็นรูปร่างของมันใช่ไหม
อ่า ใน
ให้มันคงรูป อย่างเสาไอ้ โต๊ะมันก็มี เสาใช่ไหมก็จะเป็น เสาที่สี่เหลี่ยม อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้รูปร่างเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของน้ำอ่ะยึดเกาะกลุ่มใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้เราต้องรู้แบบ ให้เข้าใจนะให้เข้าใจ ธาตุจริงๆนะธรรมชาติมันจริงๆ
อืม
ส่วนในเรื่องของ เวลาที่เขาจะมาผสมกันแล้ว อาจจะมีธาตุดินมากน้ำน้อยน้ำมากดินน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไฟมากลมน้อยก็แล้วแต่ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ให้ทุกคน ค่อยๆน้อม จิตน้อมใจนะ แล้วก็ ปิดนิวรณ์นะ ปิดนิวรณ์ คือมาสเตอร์เนี่ยขอเวลาที่ทำปฏิบัติเนี่ยเราขอเวลาแค่แป๊บเดียวนะ จริงๆแล้ว2 นาทีถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย 2-3 นาทีเนี่ยนะ เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยขอให้มีสติ แล้วฟังมาสเตอร์พูดเป็นคำเป็นคำเป็นคำเป็นประโยคประโยคประโยคให้เข้าใจ นะ ช่วงนี้เราก็ปิดนิวรณ์ โน้มความเป็นกุศลเข้ามาโน้มความที่จะเป็นบุญเข้ามาบุญคือเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสไกลจากกิเลสนะ บุญเนี่ยไอตัวบุญเนี่ยนะคำว่าบุญเนี่ย นะเหมือนกับเราให้ทานแล้วได้บุญเราได้บุญมาใช่ไหม ไอสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสให้ไกลจากกิเลส ยิ่งให้มากๆทานเนี่ยเราให้มากเราก็ไม่ยึดมากถูกไหม การที่เราไม่ยึดมากๆเราก็ เป็นการสละไปสละไปให้ไปให้ไปให้ไป ให้ทานมากๆเนี่ยเหมือนกับว่าเราสิ่งที่เราให้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวตนแล้วนะมันหมดตัวตนไปแล้ว มันก็เป็นการ สละสละสละไป ใช่ไหม การที่มัน เราให้ทานแล้วได้บุญกลับมาก็คือได้บุญเพราะว่าเราได้ชำระล้างจิตไง เป็นเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส ไกลจากกิเลสใช่ไหมให้ทานไปเราก็จิตใจแล้วก็ผ่องใส แล้วเราก็ไกลจากกิเลสได้เพราะว่าเราไม่ยึด การยึดสิ่งนั้นมันไม่มีแล้วเพราะให้ไปแล้วไงไม่ยึดใช่ไหมให้มากๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าอัตตาตัวตนก็ลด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 ลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะไม่ ก็เบาบางลงไปใช่ไหม แล้วถ้าเกิดปัญญาเรามาถึงในระดับหนึ่งอันเนี้ยมันจะไป ก็จะได้เรื่องของทานศีลภาวนาใช่ไหม ทานก็ได้ศีลแล้วก็มีเนี่ยใช่ไหม แล้วก็การภาวนา ก็ ทั่วๆไปนะ ภาวนาก็เพื่อตั้งสมาธิให้มันมั่นๆเจริญสติเข้าไปนั่นแหละ อันนี้ก็ ให้ทุกคนนั่ง สบายๆ น้อมความเป็นกุศลเข้ามานะ น้อมบุญทั้งหลายน้อมบารมีที่เราเคยสั่งสมมา ปิดนิวรณ์ แล้วก็ ตั้งใจว่าเราจะ ลดละอัตตา เพราะว่าเราได้เข้าใจแล้วว่ารูปนามขันธ์ห้านั้น นะ มันไม่มีอยู่จริง นะมันเป็นมายา นะมันเป็นทุกข์ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นั้นเราก็ค่อยๆ หลับตาแล้วก็ให้มันอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรานะ ไอ้ความที่มันไม่เที่ยงทั้งหลายแหละความที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เนี่ย แม้กระทั่งตัวเราเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกๆอนูในร่างกายเรานี่เปลี่ยนแปลงนะ หลังจากนั้นก็ให้เรา โน้ม ความว่างเข้ามา โน้มความว่างเข้ามา แล้วเราก็ดูลมหายใจ ดูลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยแล้วก็ โน้มผสมผสานเข้าไป เรื่องของความเป็นกุศล ความศักดิ์สิทธิ์ ความที่ เป็น กรุณามุทิตา โน้มความกรุณาเข้ามาโน้มมุทิตาเข้ามา ที่จริงในมุทิตากับ กรุณาตัวนี้มันเป็นเจตสิกสองตัวเนี้ย ถ้าทำงานพร้อมกับสติเมื่อไหร่นะตัวนี้มันจะโน้มกุศลเข้ามา ความเป็นกุศลจะเข้ามาเองนะ แล้วก็โน้มเข้ามาโน้มลมหายใจเข้ามาก็ไปเข้าไปฟอกโลหิตในปอดเรา มันก็ทำให้ปอดเราเนี่ย ฟอกเลือดออกมาเลือดเข้าไปเลี้ยงร่างกาย ในร่างกายเราก็ จะมีทุกพลังงาน ที่เราโน้มเข้าไปทั้งหมด ทุกเซลล์ในร่างกายเราก็เป็นเซลล์ที่ มีความกรุณามีความมุทิตา มีความเป็นกุศล มีความศักดิ์สิทธิ์ ร่างกายเราก็จะ สว่าง สว่าง สว่างใสมีออร่ามีออร่าถือว่ามีออร่า เราค่อยๆโน้ม นิพพานเข้ามา โน้มนิพพานเข้ามา นิพพาน ดับ เย็นว่าง ดับเย็นว่าง นิพพาน ดับจากโลภโกรธหลงทั้งหลายดับจากไฟนะไฟโลภไฟโกรธไฟหลง แล้วเราก็ MSR 3 ครั้งนะ แล้วก็โน้มปัญญาเข้ามา โน้มปัญญาเข้ามา แล้วก็ ถอยจิตกลับมาที่ร่างกายรู้ตัวทั่วพร้อม หลังจากนั้นก็ ลองขึ้นมาดู สัก4 คน